สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนจากบรรยากาศส่องหาเรื่องกับตีแลบก่อสร้างครับ วันนี้ตีแลบและพรรคพวกหุ้นส่วน จะมากำจัดกลิ่นเหม็นในโรง ฆ่าหมูที่จังหวัดนครปฐมเฮียชื่อเฮียอะไรครับ ฮะ เฮียบุญมานี่เป็นเจ้าของหรือเป็นอะไร เป็นลูกน้องที่นี่ผิดอ่ะตีแนะนำใครเป็นใครก่อน
แนะนำตัวเองกันเลยครับ
อ่าใคร
อ่าสวัสดีครับ
เอาหน้าตาหล่อเหลาหน่อยดิฉีดยาครบแล้ว
โอเคสวัสดีครับผมจิรวัฒน์นะครับ ซี อี โอ บริษัท Beyond สามสิบสองครับผม
อ่าอ่าไอคนหน้าตาดีๆสุดนี่มัน
สวัสดีครับ
เอาออกหน้าหน่อยดิ เอาหน้าออกหน่อยดิ
ครับ ผมจิรัฐวัฒน์ครับ จากอุดรธานีครับ สวัสดีครับผม อ่าพี่ไทยครับจากอุดรธานี
พวกนี้โดนที่พักเจ๊มาแล้วทั้งนั้นนะครับแต่นี้เราจะมาปลอบใจต้องหันไปทำธุรกิจก่อน วันนี้นะครับเราตอนนี้เราจะมากำจัดกลิ่นเหม็นในโรงฆ่าก่อน ฆ่าหมูเนี่ยโรงงานนี้ เชือดหมูวันละกี่ตัว
ก็
เนี่ยพูดครับ
ร้อยตัว ก็อยู่ก็ประมาณร้อยกว่าตัว
ร้อยกว่าตัวนะครับ
สองสองร้อยตัวประมาณ
สองร้อย สองร้อยกว่าตัวกินกินได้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 กินได้กินอะไร
อ๋อกินที่ไหน ค่าขยะ
เย็นขยะ
เออเรื่องที่ขยะที่เพราะตรงนี้มันเป็นจุดรวมที่ทิ้ง
จุดรวมที่ทิ้งขยะ
เออที่ทิ้งขยะแล้วขยะ
ตรงนี้เราเราทิ้งอะไรบ้างตรงนี้
เยอะทุกอย่างเลยมีโคตรโทษใช่ไหมหัว
นี่ของหมู
เออมีโคตรโทษมีขยะมีกระดูกที่เขาเลาะออกเนื้อเอาเนื้อออก
อ่า
มันตกติดไว้นานแล้วมันเน่าอ่ะ รถรถก็ยังไม่ได้เอาไปทิ้ง
ปกติกระดูกนี่ไปโรงงานน้ำปลา
ไม่รู้เขาเอาไปทิ้งไหนกันเลยรถกู้ภัย
อ๋อปกติกระดูกเขาไปทำปุ๋ยอีกทีหนึ่งนะครับหรือโรงงานน้ำปลา
เออ เออไปทำอะไรเพราะมันมีรถมาเก็บเราไม่รู้กระดูกใหญ่
ไอ้กระดูกชิ้นใหญ่นะครับไม่ใช่เล็ก เหม็นมากไหมแต่ละปีแต่ว่าปี
แต่ก็ไม่อยู่นานแล้วนะนี่นี่มันเป็นตั้งแต่เมื่อคืน
อ๋อไม่นาน
แล้วเย็นๆผมผมมาเก็บ
ครับผม
ขยะเมื่อเที่ยงคืน ที่คืนนี้ผมก็มาเก็บไป
ครับ
แล้วพรุ่งนี้ไปจะเก็บอีกที
อ่านี่ไอ้กลิ่นพวกนี้มันเกิดเราจะทำยังไง
โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังยืนอยู่ที่ต้องบอกว่าโรงเชือดหรือโรงฆ่าสัตว์ใช่ไหมครับ ผมกำลังจะบอกว่านวัตกรรมของเราคือนวัตกรรมจุลินทรีย์นะครับ ที่เรากำลังบอกว่าฉีกกฎทุกอย่างของจุลินทรีย์บนโลกใบนี้มากกว่า สิบ ปี จนถึงปัจจุบันจุลินทรีย์ที่มีการพัฒนาสูงสุดณปัจจุบันนะครับ ส่งขายต่างประเทศมากกว่าร้อยประเทศ
เดี๋ยวไอ้ไอ้นี่พูดน่าเชื่อไหม
และวันนี้ครับ
คือคือมันมันพูดน่าเชื่อไหมว่าไอ้ซองเนี้ยเนี่ยแต่อย่าเพิ่งไปอย่าพูดถึง
อ่า โอเคแค่เนี้ยอ่า
ไอ้ซองนี้ซองเดียวจะกำจัดกลิ่นเหม็นมันน่าเชื่อไหม เอาตรงๆเลย
ฟังดูไม่น่าเชื่อแต่คราวนี้เราเรากำลังจะบอกว่า
อ่ะ
ก็ตอนนี้ว่าอยู่ที่ว่าเราจะใส่แค่ไหน
อ่าเราจะใส่แค่ไหน
เออเอาเดี๋ยว เอาพี่ก่อนที่เราจะไปแนะนำผลิตภัณฑ์ไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร
อ่ากำลังจะบอกว่าเป็นตัวจุลินทรีย์โอดอเอ็กต้านะครับใช้กำจัดกลิ่นและย่อยสลายไขมัน
ครับ
ซึ่งกำลังจะบอกว่าเราสามารถกำจัดกลิ่นเนี่ยได้ภายในพริบตา นั่นหมายความว่าภายในหนึ่งนาทีนี่กำจัดกลิ่นได้แบคทีเรีย
โอเค ก่อนที่จะเข้าเรื่องซองเท่าไหร่
อ่าซองนี้หนึ่งร้อยกรัมนะครับหนึ่งร้อยกรัมอยู่ที่สี่ร้อย
กี่บาท
สี่ร้อยห้าสิบบาท
สี่ร้อยห้าสิบบาท
ใช่สามารถผสมน้ำได้ถึงสองร้อยลิตร
ถังน้ำมันใบหนึ่งเลยนะครับถังน้ำมันสองร้อยลิตร
อ๋อเยอะมาก อ่าเยอะมากครับ
โอเคก็ประมาณ ยี่ยี่สิบแกลลอน
ครับแต่คราวนี้ข้อดีของมันไม่ได้อยู่ที่การกำจัดกลิ่นครับพี่
ครับผม
การกำจัดกลิ่นนี่ก็คือกำจัดแล้วกำจัดเลยแต่ความสามารถของเราก็คือด้วยเนื่องจากจุลินทรีย์เราเป็นสิ่งที่มีชีวิต หลังจากที่กำจัดกลิ่นที่ได้เรื่องกลิ่นแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือท้องร่อง ท้องร่องที่มีการสะสมของแบคทีเรียหรือเชื้อโรคมันก็ไปกินต่อเพราะมันมีชีวิตมันก็กินต่อไปจนถึงถังเดนถังและที่มีปัญหาเรื่องน้ำเน่าน้ำเสียคราวนี้ผมถามพี่นิดนึงว่าเวลาทำเนี่ยเราทำทุกวันเราล้างเกือบทุกวันถูกไหมครับนั่นแหละครับเป็นการสะสมจุลินทรีย์ เหมือนกับว่าสะสมกองทัพของเราเพื่อมากำจัดกลิ่นมันก็ยังมีจุลินทรีย์ที่เป็นเป็นมีชีวิตต่อเนื่องเรื่อยๆเพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าไม่ใช่แค่ครั้งเดียวจบมันยังไปทำความสะอาดท้องร่องจนถึงท่อดักท่อเดนส่งผลทำให้น้ำเสียเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ สามารถปล่อยลงสู่แหล่งธรรมชาติได้เลย นี่ครับนี่คือข้อดีของจุลินทรีย์
ไอ้ที่ไอ้บ่อบ่อน้ำน้ำที่ล้างหมูเนี่ยไปไปไปอยู่ไหน
อะไรเนี่ย นี่ก็มาก็บ่อปั่นถูกป่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราจะไปดูตรงบ่อนั้นหน่อย
นี่บ่อบ่อปั่น
อ่าเดี๋ยวเราตอนนี้เราจะดูบนพื้นก่อนนะครับว่าไอ้นี่มันโม้หรือเปล่า คือเรามาแบบไม่เชื่อนะครับ เนี่ยทำให้ไอ้มาพิสูจน์ว่ามันโม้หรือเปล่าไอ้มึงเปิดหน้าเลยเดี๋ยวแล้วนี่เจ้าหน้าที่ฉีดนะครับ
ไม่ไหวกลิ่นแรง
อ่าอ่าอันนี้เราจะเทยังไงเล่าให้ฟังนิดนึง
ขออนุญาตครับคราวนี้โดยโดยอัตราการผสมนะครับของเราอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งต่อสองหรือหนึ่งต่อหนึ่งหรือพูดง่ายว่าจำนวนกรัมต่อน้ำจำนวนเท่านั้น
อ่า
ซองนี้หนึ่งร้อยกรัมจะผสมน้ำได้ทั้งหมด สองร้อยลิตรหรือหนึ่งร้อยลิตรเพื่อคนๆถามว่ามันแตกต่างกันยังไง
อ่า
กลิ่นมันแรงพี่ก็ผสมหนึ่งต่อหนึ่งก็คือหนึ่งร้อยต่อหนึ่งร้อยกลิ่นมันเบาบางก็ผสมหนึ่งร้อยต่อหนึ่งร้อย
หนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งร้อยกรัมต่อหนึ่งร้อยลิตร
ต่อหนึ่ง หนึ่งร้อยลิตรอ่า
หนึ่งกรัมละลิตรนะครับ
ใช่นับนับเป็นกรัมนะครับจะจำง่าย
อันนี้อันนี้ถังนี้มันกี่ลิตร
ถังนี้ประมาณยี่สิบ ยี่สิบลิตรได้ครับ
ยี่สิบยี่สิบลิตรไอ้นี่ถ้าใส่ได้
ยี่สิบลิตรเราจะ ประมาณตีตีกลมๆเป็นหนึ่งในสาม
อ่า
อ่าแต่คราวนี้มีคำถามครับเรื่องด้วยตัวเนี้ยโรงงานเนี้ยไม่ได้มีการใช้จุลินทรีย์มาก่อน ผมจะเรียกว่าการ first treat นั่นหมายความว่าการทำครั้งแรกให้สะอาดไปก่อนโดยใช้จำนวนค่อนข้างสูง
เข้มข้นหน่อย
แต่ใช่ครับเข้มข้นแต่หลังจากนั้นเบาบางเพราะว่าอะไรเพราะเพราะที่ใช้ทุกวัน
ไอ้ที่ไอ้ตัวนี้เนี่ยสมมติว่าผมเทลงในบ่อน้ำทั่วไปเนี่ย
อ่า
ผมไปเอาน้ำในบ่อนั้นน่ะมาทำกับข้าวทำอะไรได้ไหม
เทบ่อน้ำทั่วไป
คือสมมติบ่อน้ำหลังบ้านผมอ่ะ อ่าผมจะไปตักอาบได้ไหมเพราะบ่อน้ำบ้านของผมเนี่ยสะอาด
อ่าจริงๆใช้คำนี้ดีกว่าครับตัวที่ใส่บ่อน้ำมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งชื่อคำว่า water treat
เออ
สามารถแตกต่างจากตัวนี้ไงตัวนั้นจะปรับค่าน้ำให้มีค่า ซี โอ ดี บี โอ ดี มีคุณภาพน้ำที่ได้มาตรฐาน
อ๋อ
ผ่านผ่านทุกอย่างคนละตัว
อีกคนละตัวหนึ่ง ผมถามผิดเองครับโทษครับพี่
ได้ครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันไหมครับ
อ่ะ ไอ้ไอ้ไอ้ อ่าเราจะไปดูไอ้พนักงานหน้าตาดี
คราวนี้คราวนี้ผมกำลังจะบอกว่ากลิ่นที่ผมสัมผัสเนี่ยค่อนข้างแรงเพราะไม่เคยใช้ผมจะขออนุญาตน้ำยี่สิบลิตรผมยกขออนุญาตใส่ครึ่งถุง
อ่า ขึ้นสุด
นั่นหมายความนั่นหมายความว่าเริ่มต้นน่ะเราต้องใส่เยอะแต่หลังจากนั้นของพี่หยิบมือหนึ่งก็พอแล้วครับเพราะว่าพี่ใช้ทุกวันเนี่ย
อันนี้เอามือจับได้นะครับไม่ตาย
อ่า กำลังจะบอกว่าคือจริงๆอ่าจริงๆจริงๆผม
ใช้ใช้ช้อนก็ได้เอามือจับก็ได้ ไอ้หยิบหยิบหยิบเอามือหยิบได้เหรอ
เดี๋ยว
ได้
เดี๋ยวผมเดี๋ยวสักครู่นะครับผมกำลังจะบอกว่านวัตกรรมของเราเนี่ยปลอดภัยต่อสิ่งมีชีวิตทุกประเภทคนสัตว์ดินน้ำเพราะฉะนั้นนวัตกรรมเนี่ยผ่านโครงสร้างในส่วนของต่างประเทศ
แกได้ไง
ดับเบิลยู เอช โอ ไอ เอส โอ ไทยก็ อย
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเราผสมน้ำกินให้ดู
ถ้าใส่ในบ่อดินปลาปลาไหลไม่ตาย
ไม่ตายครับไม่ใช่แค่ไม่ตายเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวน้องไปเอาน้ำผมจะผสมน้ำกินให้ดู
เฮ้ย
กำลังจะบอกว่าจับกินขนาดนี้มันต้องเคมีรุนแรง
อ่าไอ้น้ำบอกมันจะทำจะกินให้ดูเหรอ
อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดู ของพี่ของพี่ น้ำในในรถพี่อ๋อ
กินได้เอ้ยจะส่งผสมน้ำให้กินด้วยให้ดูเลย
โอเค ใช่ครับขออนุญาตน้ำมันเยอะนะครับเดี๋ยวผมมีอีกหน่อยรถนิดนึง
เฮ้ยทีนี้ทีนี้ทีนี้
อ่าเอานี่ครับนี่น้ำนะครับขออนุญาตนะครับ ผมกำลังจะบอกว่าจุลินทรีย์ผมปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
กินได้
กินได้ครับโดนหน้าโดนตาได้เลย
ไอ้เดี๋ยวก่อนแล้วกินแล้วมันจะไปย่อยอะไรในท้อง
กำลังจะบอกว่ามันจะไปช่วยเรื่องกลิ่น
อ๋อ
เขาเรียกว่ากลิ่นกลิ่นนี่แหละ
ไอ้ถ้าผมตดเหม็น
ไม่เหม็น
เอาแล้ว
อ่า ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าตัวนี้พิสูจน์จากโรงงานโรงโรงงานอาซาฮี
อ่า
ของญี่ปุ่นเขาผสมรำให้หมูกิน
อ่า
เวลาหมูขี้มาเนี่ยจะมีในภาพในเพจครับเขาจับขี้มาดมมันจะไม่เหม็น
ไอ้เข้าไปดูในเพจอะไรเพจเอง
อ่าพิโก้บีออนสามสองนะครับเข้าไปดูได้เลยพิโก้บีออนสามสองครับ
อะไรนะ พิโก้
ครับ P I C O O R B on นะครับ B O N แล้วก็สามสองครับผมขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวเราจะไอ้นี่ขี้เองจะขี้ไม่เหม็นตดไม่เหม็น
ตดไม่เหม็น
โอ้โห
โอเคครับอันนี้เรากำลังจะบอกว่า
นี่สวรรค์ของคนตดเหม็นเลยนะครับ
เรากำลังจะบอกว่าธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์
คล้ายๆน้ำท่อมเนาะ
เฮ้ย ไม่ต้องคิด กากด้วย อันนี้เป็นจุลินทรีย์
กำลังจะบอกว่า ผมกินขนาดนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับเรื่องอันตรายจากลูกหลานเด็กเล็กแดงหรือหมูหรืออะไรโอเคเรามาดูกันดีกว่า
ซองเดียวกันนะครับเดี๋ยวมันเปลี่ยนซองถ่าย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 ซองเดียวกันนะ
โอเค มาดูกันครับ
ซองเดียวกันนะครับ นี่ซองเดียวกันนะครับ
ขออนุญาตครับอันนี้ที่ผมบอกขออนุญาตใส่ครึ่งหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อคนไม่เชื่อต้องเป็นซองเดียวกัน
ยังไม่ถึงครึ่ง
โอเคครับประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ
นี่
กะด้วยสายตานะครับเสร็จแล้วเราสามารถเก็บ
พวก เอฟ ซีของช่องผมนี่ทำการเกษตรทำนู่นเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ไว้ได้ครับ ตอนนี้เราก็จะใส่น้ำ น่าจะต้องไปด้านนู้นนะครับ
นี่เดี๋ยวเราจะเดิน
เอาไว้
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ
เอานี่แหละนี่แหละเดี๋ยวลาก
ไอ้สายมันมาไม่ถึง
ถึงไหมครับ
นี่นะครับ
ไม่ต้องแรงมากนะครับ
จากจากจากที่เราอยู่ห้องแลบดูพระกันแอร์เย็นๆนะครับ วันนี้เราเข้าฟาร์มหมูบ้างครับ อ่าถ้าท่านใช้ไปซื้อนะครับไอ้คนไปฉีดให้หน้าตามันไม่ดีเท่านี้นะครับ ทำใจนะครับ นี่นะครับดูดูทางช่องอันไหนที่เป็นนวัตกรรมเป็นความรู้ใหม่นะครับทางช่องจะทำให้ให้ทุกคนได้รู้เลยนะครับ อันนี้ก่อน ไอ้ใช้เย็นไอ้ นี่นะครับ ไอ้ ถ้าถ้าเราใช้เทเราไม่มีไอ้ไอ้เครื่องฉีดเราเทลงน้ำได้ไหม
เราเป็นอย่างนี้ครับอารมณ์เราจะประมาณว่าใช้นี่เหมือนแฟบ
ฮะ
อ่าปกติเราจะใช้แฟบขัดถูอะไรถูกไหมครับอารมณ์เหมือนกันนะครับหยิบมาแล้วก็โยนลงในถัง
อ่า
คนคนคนแล้วก็สาดเลยครับ
อ่า
อ่าสาดปั๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน แต่ถ้าใครรวยนะครับคุณซื้อไปหว่านเลย ถ้าใครมีตังค์เยอะซื้อไปหว่านเลยนะครับ คือใครอยากได้ผลเร็วซื้อไปหว่านเลย
มาตรงไหนที่เหม็นๆกันเรามาดูกัน
ไอ้พี่ตรงไหนเหม็นบ้าง
เอาเอาเอาตรงนี้เลย
เจ้าเจ้าของงานอ่ะ
เอาพี่ไปดมก่อนดมก่อนดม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 ดูสีหน้าก่อนครับดมดูสีหน้าก่อน
เสียเสียดายนะครับทั้งไอ้
ผมตรงนี้ก็ได้กลิ่นแล้วครับ
โทรทัศน์ไม่มีไอ้คลิปนี้ผมไม่ได้สามารถได้ได้กลิ่นได้นะครับ
เหม็นแค่ยุ้ย อ่ะดมก่อนไหมครับ
ไม่ต้องแล้วครับ
อ๋อตอนนี้ก็ได้กลิ่นไหมครับอ่านลองดูครับ ที่ไหนลองดูก็ได้ เห็นไหมครับอ่าเดี๋ยวฉีดให้ดูครับ
ไม่ใช้สารเคมีนะครับเป็นจุลินทรีย์นะครับ
สิ่งสำคัญสิ่งสำคัญของการตามมาก็คือเราสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้มากกว่าสิบชนิดนั่นหมายความว่าแมลงสาบต้นตอของแมลงสาบแมลงวันจะไม่จะน้อยลงหรือไม่มี
อ๋อ
เพราะว่าแมลงสาบแมลงวันเขามากินพวกอินทรีย์วัตถุ
เดี๋ยวก่อน ไอจุลินทรีย์นี้หลังจากฉีดแล้วมันกินมันย่อยสลายพวกนี้ภายในกี่นาที
เอ่อกำลังจะบอกว่าเรื่องกลิ่นไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ
เรื่องกินไม่ถึงถึงนาทีนะครับ
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองฉีดดูนะครับที่มันเหม็นเราจะเข้าไปดมได้เลย
เออเฮ้ย
เนี่ยปกติจะได้กลิ่น
สำหรับหลวงพ่อหลวงพี่ที่ดูคลิปนี้ไว้นะครับ ที่
ดม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่าดมขนาดนั้นครับอ่าล้วง
เฮ้ยเรื่องจริงเหรอพี่
อ่าแล้วเอาฉีดเอาแม่เอาเอาเดี๋ยวเอามือมาฉีดครับเอามือมาฉีดเอามือมาฉีดอ่าคราวนี้มือฉีดครับปกติมันจะมีกลิ่นค้างนะครับมันจะมีเขาเรียกว่ากลิ่นตกค้างที่ลองดมอีกรอบนึงมันจะไม่มีกลิ่นตกค้างความเหม็น
มือถือนี่
แมสออกก็ได้นะพี่
เอาแมสออกเลย นี่
อ่า
นี่นี่นะครับเราจะพิสูจน์นะครับ ไอพี่ไหนไหนผสมแล้ว ฉีดทั้งทั้งโรงงานเลย ก็ก็เดี๋ยวเสียของไง นี่นะครับ
มีกลิ่นกลิ่นหายแล้วครับ
เออเฮ้ย
ครับ หายแล้ว คือ signature ของมันน่ะ มันจะเร็วมากสำหรับกลิ่นครับ อย่างที่ผมบอกว่าโรงงานโรงงานหนึ่งที่ยังไม่เคยใช้
อ่า
ถามว่าปริมาณเยอะไหม ผมต้องบอกว่าเราต้องมาประเมิน
อ่า
ถ้าลองวาดภาพดูครับ การใช้ตุ้มเดียว เหมือนการทำความสะอาดใหญ่ครั้งใหญ่ครับ
เราใช้เข้มข้นหน่อย
ครั้งเดียว ใช่ครับ ครั้งเดียวก่อนเข้มข้น เสร็จหลังจากนั้นก็เบาบาง
คือเท่าที่สังเท่าไม่มีกลิ่นอะไรให้ฉุนฉุนเหมือนกลิ่นแอมโมนงแอมโมเนียอะไรนะครับ
ใช่ครับ ผมกำลังจะบอกว่าผมทำพิสูจน์ตรงนี้มาสิบเดือนเนี้ยยังไม่มีที่ไหนที่เราไม่สามารถกำจัดกลิ่นไม่ได้เลย
ไอพี่เดี๋ยวฉีดหน่อยนะฉีดให้ทั่วงานหน่อย ไม่ไม่ฉีดให้ทั่วหน่อยไหนไหนผสมแล้วเสียของ เฮ้ยมึงอย่าใช้ผู้จัดการดิ
อันนี้ไอ
ไอ้นี่ผู้จัดการเหมือนกันเหรอ
อันนี้อันนี้อ่าอยู่ dealer อ่า dealer ใหญ่ที่ฝั่งอุดรครับ
นี่นี่ เฮ้ยตอนนี้เรามีขายที่ไหนมั่งเท่าที่ราบเท่าที่ซื้อได้
เท่าที่ได้ก็จะเป็นถ้าฝั่งอันนี้ก็จะเป็นทางทางพี่ตีเป็นแกนหลักส่วนกรุงเทพสามารถซื้อได้ตามเพจดีออนครับ
ตามเพจตามในเพจ
ใช่ครับแต่เรายังไม่ได้วางจำหน่ายคือไปตั้งไปตั้งตามบูธตาม shelf ที่ที่ที่วางกันไว้
เพราะว่าถ้าตั้งตามนู้นเราโดนค่าตั้งอีกนะครับ
ครับใช่ครับ
นี่นะครับพนักงานกำลังสาธิตอยู่นะครับ
เดี๋ยวเรายืนกันอย่างนี้เดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวผมจะให้โปรยโปรยโปรยก็เรียกว่าดับกลิ่นดับกลิ่นอากาศครับ
เฮ้ยได้เหรอ
ดับกลิ่นปั๊บเราจะยืนแบบว่าเหมือนคุยกันได้แบบไม่มีกลิ่นเลยนะครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวให้เดี๋ยวพี่โปรยให้ก่อน
อ๋อเดี๋ยวก่อนในอากาศมันก็ดับกลิ่น
ใช่ครับพอดีฉีดไปปั๊บมันจับเลยครับเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยครับ
อ๋อ
อัดขึ้นหมดเลยครับ
ไอ้นี่ไอ้นี่เข้าไปในลมหายใจไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรครับอันนี้รับประกันเลยผมกินขนาดนี้มันยังไม่เป็นไรครับ
นี่นะครับ เออเฮ้ย
เนี่ยลองลองลองมายืนดูครับเดี๋ยวลองเดินเข้ามาสองก้าวครับ
นี่นะครับ ครับกลิ่นก็ไม่มีนะครับสามารถที่จะดับกลิ่น
อ่านี่ครับ
เฮ้ยในอากาศเรามีจุลินทรีย์มี
อ่ามันเป็นงี้ครับอาอากาศ factor เรื่องการโชยของกลิ่น
อ่า
กลิ่นมันโดนลมโชยมา
อ่า
ค่าค่าคนในการดมเนี่ยถ้าทุกคนไม่เปิดใจว่ามันดับกลิ่นจริงๆถามว่าทำไมผมถึงต้องให้ไปดมใกล้สังเกตไหมครับถ้ากลิ่นเหม็นเนี่ยเราเดินใกล้ถึงเนี่ยเราจะบอกว่าเหม็นแล้ว
อ่า อ่า
แต่เมื่อเราดับเสร็จแล้วเรากำจัดเสร็จแล้วสังเกตว่าเราต้องเดินไปใกล้ๆขนาดจมูกเลย
ไอ ไอตัวกลิ่นคาวนี่มันดับไหม
เราดับเรายังไม่มีกลิ่นไหนที่เรากำจัดไม่ได้เลยกลิ่นคาวกลิ่นหมูกลิ่นหมาแมวกลิ่นโรงงานกลิ่นยางพารากลิ่นสารเคมี สารเคมีเรากำจัดนะครับไม่ใช่ดับสารเคมีที่มีตกค้างเนี่ยเรากำจัดกำจัดกำจัดจนไม่มีสารเคมีตกค้างเลย
อ่า
เอ้ยถ้าคนในนี้ไม่รู้หรอกเพราะคนในนี้มันชิน
มันชินครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวความ fresh มันจะเป็นอย่างนี้ครับความ fresh มันจะเรื่อยๆเพราะว่าพี่ล้างทุกวัน
ไอพี่เจ้าของโรงงานมันโกหกไหมถามตรง มันมันก็โอเคเลย โอ้นี่นะครับเจ้าอ่าคนคุมคนคุม คนคุมเชือดหมู
ต้องบอกว่านี้เป็นการฉีดพ่นที่แค่ครั้งเดียวนะครับแต่ถ้ามีการทำงานต่อเนื่องอย่างเช่นที่ล้างทุกวันพี่ก็ผสมล้างทุกวันปริมาณของจุลินทรีย์จะเยอะขึ้นมันก็จะแตกออกออกผลไปเรื่อยๆจนทำให้แบบว่ากลิ่นกำจัดกลิ่นคือกลิ่นโรงงานไม่มี
ครั้งเดียว ครับผม
ได้เลย
ไอซองเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ
สี่ร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยกรัมครับ
หนึ่งร้อยกรัม
ผสมน้ำได้ถึงสองร้อยลิตร
สองร้อยลิตรไอถังสีแดงนี่ก็ได้ประมาณ
อันนี้ยี่สิบได้ประมาณห้าถัง
ได้ประมาณสิบถัง
อ่าสิบถังสิบถัง
สิบถัง
ผมตอนนี้ได้สิบถัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วฉีดไปเรื่อยแมลงจะน้อยลงนะครับ อ๋อนี่กลิ่นกลิ่นกลิ่นที่ตีขึ้นมา
อ๋อ
ครับ
ถ้า ไอพอกลิ่นไม่มีแล้วแมลงวันก็จบไป
ใช่ครับอันนี้คือผลพลอยได้อันนี้คือร่องน้ำจากการล้างถูกไหมครับโดยปกติไม่ว่าจะเป็นน้ำยาทุกอย่างเนี่ยเวลาเขาล้างเสร็จมันจะจบแค่ตรงนั้น
อ่า อ่า
ท้องร่องจะมีปัญหาแต่นี้ไม่ใช่ครับหลังจากที่เราผสมล้างมันลงมาท้องร่องเดี๋ยวมันก็จะปรับน้ำให้ให้ขาวใสแล้วก็ไม่มีเชื้อโรคครับและปัญหาเรื่องน้ำเสียจะไม่มีเรื่องกลิ่นก็ไม่มี
อ๋อ นี่นะครับเรามาพิสูจน์กับตีแลบก่อสร้างครับที่เราพิสูจน์พระกันเยอะเกินไปแล้วนี่เรามาส่อง ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์นี้นะ เอฟ ซี ในจังหวัดประขนผมที่เลี้ยงหมูนะครับอย่าลืมไปฉีดให้เขานะครับ นี่นะครับ นี่
มาติดต่อผมได้เลยร้าน
สาสาสามารถติดต่อร้านวัสดุก่อสร้างอัฐเมศเลยไม่มีคนไปฉีดให้นะ ไม่มีคนไปฉีดให้นะ แต่ถ้าไปครั้งแรกอาจจะไปสาธิตให้นะครับเพื่อความมั่นใจ
กินหายแล้ว
นี่นะครับ นี่นะครับ
นี่กินไม่ไม่มีแล้ว
กลิ่นไม่มีเลยนะครับ
กลิ่นกลิ่นหายเกลี้ยงเลย
โอ้ยพี่ ไม่ไม่มีกลิ่นแบบนี้พนักงานก็เหงาดิ พนักงานเขาไม่คุ้นกับกลิ่นไง
มันไม่คุ้นกันสิ
เออนี่
นี่ครับลองดูเลือด
เด็กเด็กจะนี่คุ้นแล้ว
เลือดที่ขาวๆครับขาว
นี่นะครับ นี่เลือดที่ขาวๆนะครับ นี่ทดสอบกันอย่างนี้เลยนะครับ
ฉีดเสร็จปั๊บดมดมใหม่ครับลองดู
ไม่มีกลิ่นนะครับ
ลองดู
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ตีมึงมากไปแล้ว
ไม่ไม่สีสีเลือดเลือดเมื่อกี้ ลองดมเลือด
อ่ะดมดม
เลือดเมื่อกี้
นี่นะครับ
<laughs> มันเป็นมหัศจรรย์จริงๆครับของจุลินทรีย์เรา
นี่นะครับสนใจติดต่อผลิตภัณฑ์ที่ไหนที่ใครนะ
นี่เลยครับ
เอ๊ะ นี่นะครับ
ต่อที่ผมได้เลยครับร้านกันตเมศวัสดุครับ
ใครพวกที่ที่ที่เอาพระมาส่องกตินะครับ ก็ ส่วนใหญ่มันทำฟาร์มหมูทั้งนั้นแหละ <laughs> นะครับก็อย่าลืมติดต่อตีโดยตรง
เดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งอย่างครับของเราไม่ว่าจะเป็น
อ่า
กำจัดกลิ่นโรงงานหนักๆหรือ ฟาร์มหมูฟาร์มวัวเรายังมีผลิตภัณฑ์กำจัดกลิ่นบ้านด้วยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมเต่าแรงเฮ้ยเฮ้ยพี่ผมเต่าแรงผมไปผสมน้ำอาบได้ไหม
ได้ครับขอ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 ลูกบอลหน่อยครับอ่าเดี๋ยวให้พี่ตีบอกลูกบอลเนี่ยคือกำลังจะบอกว่าบริษัทเราต่อยอดโรงงานใหญ่ๆที่มีการกำจัดกลิ่นตอนนี้คำนึงถึงบ้านเรือน
เฮ้ย เฮ้ย ครับ
ที่บอกว่าส้วมตันส้วมเหม็น ที่บอกว่าต้องใช้โซดาไฟแล้วก็บ้านที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนี่เลยลูกบอลครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนใส่ในส้วม
อ่าส้วมหายตันหายกลิ่นเหม็น
ส้วม หายตาหายกินเหม็น
ถูกต้องครับ
ไอ้ขี้ ไหนบอกบอกเลยอันนี้จะ
กิน เรียบร้อยครับกินเลยครับใช่
ปริมาณปริมาณจะน้อยลง
ถูกต้องครับคือเรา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 วาดภาพอย่างนี้ครับ การกลิ่นกลิ่นเหม็นเนี่ยมันมาจากบ่อบ่อเกิดที่มันดันขึ้นมาส่งกลิ่นเหม็น
ครับ ครับ
คราวนี้ปรากฏว่าลูกบอลนี่ทำหน้าที่อะไรไปโยนในถังชักโครกที่มันลอยขึ้นลอยลง การกดกดแต่ละครั้งของน้ำเนี่ยเราบอกเลยว่าจุลินทรีย์เราพิเศษอย่างหนึ่งคือ การผ่านน้ำเพียงเสี้ยววินาทีน้ำนั้นจะกลายเป็นน้ำจุลินทรีย์นี่คือความสามารถหนึ่งเดียวในโลก
เฮ้ย ผมผมไปใส่ลงในในคอหาดเลยได้ไหม
อ่าพอพออ่าอันนั้นต้องถามว่าชักโครกแบบไหนครับ
ชักโครกแบบไม่มีไม่มีชักโครก
ราดน้ำ ราดน้ำ
ราดน้ำ
ไม่ไม่ไม่ได้ครับมันเป็นพลาสติก เราจะวางไว้ในชักโครกกดกับเราจะวางไว้ในซิงค์ล้างจานที่เราเวลาล้างซันไลต์
ครับ
ลองวาดภาพดูครับมันผ่านมันผ่านจุลินทรีย์เพียงเสี้ยววิมันก็วิ่งลงไปล้างท่อ เคยเห็นคำว่าดีท็อกท่อท่อไหมครับมันก็ดีท็อกล้างไขมันจนไปถึงท่อท่อ
ครับผม
drain ข้างล่างคราวนี้ท่อ
ครับ
drain จากมีมูลที่เราเป็นอินทรีย์วัตถุมันจะค่อยกิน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 จนไม่เหลือ
ไอ้นี่ไอ้นี่กล่องเท่าไหร่
อ่ากล่องลูกสองลูกนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมันจะเป็นลูกนี้ครับใช้ได้หนึ่งเดือนถึงสี่สิบวันนะครับนี่ครับ
อ๋อไปแช่ไว้ในชักโครกเลย
โยนเลยครับโยนไว้ให้มันลอยไปลอยมากดไปก็วิ่งไปวิ่งมา อย่าลืมครับกดกดครั้งหนึ่งก็คือน้ำจุลินทรีย์ที่วิ่งลงไปบ้านเราแล้ว
ครับผม ครับผม
นี่ครับนี่กำลังจะบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่กำจัดกลิ่นในบ้านไม่เท่านั้นนะครับ เอาตัวเนี้ยโยนใส่เขาเรียกว่าถังถังอ่าถังถูพื้น
ใช่
ถังถูพื้น ผมมั่นใจว่าทุกๆบ้านกลิ่นถูพื้นเหม็นมาก ลองโยนแล้วกวนสักแปดเก้าทีครับแล้วลองเอานะเอาผ้าถูพื้นจุ่มแล้วก็สะบัดขึ้นมา ลองดมดูครับกลิ่นหายแล้วสามารถเอาไปถูพื้น
นี่ไงผมลองผ้า
ฆ่าเชื้อโรคเดี๋ยวลองผ้ากันเลยดีกว่ามีผ้าเหม็นไหมพี่
ผ้าผ้าที่ใช้อยู่ประจำนะ
มีผ้าที่แบบเหม็นๆไหมผมขอเหม็นเดี๋ยวผมจุ่มเสร็จผมยกขึ้นให้ดูเลย
ไอ้ผ้ากันเปื้อนก็ได้
ใช่
นะครับโอเคครับกันครับ สำหรับหมาแมวยิ่งใช้ได้ดีนะครับผมเปลี่ยนนวัตกรรมใหม่เนี่ยบ้านที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยจะจะต้องบอกเลยว่าเขาจะมีกลิ่นเอกลักษณ์ใช่ไหมครับพี่เดช
อ๋อ ไม่เหม็น
อ่าเขาจะมีกลิ่นเอกลักษณ์ว่าบ้านนี้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
เอามือที่เหม็นเหม็นหน่อย
ผมกำลังจะทำให้ตรงเนี้ย
ครับ
ไม่ให้ไม่ให้มีความรู้สึกว่าบ้านนี้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไม่มีกลิ่นอะไรเลยทำได้ขนาดนั้นเลยครับ
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะทำฟาร์มหมูในนครผมให้มันไม่มีกลิ่น
ต้องลองดู
อ่าอีกหน่อยภาพความละครผมที่เหม็นเหม็นนะครับ
ใช่
นี่นะครับเป็นเป็นเพื่อนร่วมธุรกิจของตีนะครับ นี่นะครับ
อ่า
เราเราเราอยู่ในโรงงาน โรงงานฆ่าหมูนะครับตี
น้ำ
ตี แถวแถวโรงงานฆ่าหมูนี่ที่นี่มีโรงงานฆ่าหมูเยอะไหม
เยอะเยอะครับ
ในละแวกบ้านตีเยอะขนาดไหน
เยอะเยอะครับหลาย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 สิบโล
หลายสิบโรงนะครับก็ติดต่อมาทางตีโดยตรงเลยนะครับ
ใช่ครับ เพราะตอนแรกเราก็ทดสอบไปที่โรงหมูอีกโรงหนึ่งก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ
ฉีกถุงมาเลย ไส้
อ่า
กำลังเน่าเลย กลิ่นตีออกมาเลย พอฉีดน้ำยาตัวนี้เข้าไปปุ๊บกลิ่นหาย
ไอ้น้ำยานี้ไม่ใช่เคมีนะครับ เป็นตัวจุลินทรีย์เลยนะครับ
เนี่ยมันมานี่เปลี่ยนไปเปิดน้ำอ่ะ
ให้ให้เขาสับสวิตช์ไว้เขาสับสวิตช์
แล้วมันใช้
มึงสับตัวถูกเปล่า
ถูกถูก แล้วมันใช้ง่ายมากครับพี่
ไอ้ตียืนเนี่ย
เป็นแค่ผง
เดี๋ยวตอนนี้กลิ่นติดตัวครับพี่จะไม่รู้สึกหรอกเพราะว่าชิน
เฮ้ย
พี่ขึ้นพี่ขึ้นขึ้นรถพี่จะรู้แต่คราวนี้ผมจะเขย่าแล้วผมฉีดพี่จะมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้กลิ่นเลย
อ๋อ
มันดีมากครับพี่
เหมาะสำหรับการเก็บหมาอย่างผมเลยครับ
อ๋อบ้านพี่เลี้ยงหมา
<laughs> ไม่ใช่เก็บหมา
ที่เขาชอบเออเวลาเจอสุนัขตาย
อ๋อ
อ๋อ
ก็
กลิ่นมันจะไม่ติด
ไม่ติดเลย
ไม่ติดตัวครับ
เอ้ยอย่างนั้นฉีดให้หน่อยดิ
ครับแป๊บนึงนะครับแป๊บ
ฉีดนี่ฉีดตอนนี้เลย
ไม่ใช่อย่างนี้พี่
แล้วเดี๋ยวเทลงน้ำเราผ้าจุ่มลงน้ำเทลงกระมัง
เดี๋ยวถ้าเขาลูกบอลน้ำ
เอาทองใส่มันจะไปอุดตันครับต้องใส่รองก่อนต้องใส่น้ำ
อ๋อโอเค ขออนุญาตนะครับผม นี่อ่าเดี๋ยวผมสาธิตกับพี่ตี
อ่า
สมมุติเราเรากินหมูกระทะเรากินส้มตำกินหมากินแมวกินอะไรที่มันเหม็นเหม็นถามว่าทำไงครับขออนุญาตครับ เรามีความรู้สึกว่าโอ้ตอนนี้มันเหม็นพี่เทเลย
อ๋อตอนนี้ถ้ากินตีกินอะไรที่ติดตัว
อ่ะสมมติสมมติกลิ่นติดตัวเหม็นเนี่ยพี่เทครับ
อ่า
อยากเทเท่าไหร่อ่าเทเทสักเท่านี้ก็ได้ครับอ่า อ่าขออนุญาตครับหลังจากเทเสร็จแล้วเอาลูกบอลครับ นี่เลย ลูกบอลลูกนึงครับ
อ๋อเหมาะสำหรับร้านหมูกระทะเลยนะครับ
โอ้โห
ทุกทุกที่เลยพี่
ทุกที่เลยครับแล้วแม่แม่แม่บ้านจะชอบครับเวลากลิ่นเหม็นอ่า
อ่า
แล้วนี่น้ำเย็นด้วย
คราวนี้ขออนุญาตนะครับคราวนี้มีความรู้สึกว่าเหม็นเยอะแล้วเขย่าเยอะ เอ้ยเหม็นน้อยเขย่าน้อยแล้วแต่ผมเขย่าไปครับ
อ๋อตอนตอนที่เราอยู่นี่เราไม่เห็นแต่ถ้าเข้ารถแล้วเราจะเหม็น
ใช่ครับอ่าเชื่อไหมครับน้ำตรงนี้เป็นน้ำจุลินทรีย์แล้ว คราวนี้ผมมีความรู้สึกว่ากลิ่นหมูมันติดเสื้อเราเหม็นผมก็เขย่าอีก
อ่า อ่า อ่า
เสร็จแล้วครับนี่น้ำจุลินทรีย์ถามว่าทำยังไงต่อพี่เอาตรงนี้สะบัด แล้วไปตากไว้ใช้ครั้งต่อไปอ่าขออนุญาตพี่ตีจับลูกโป่งก่อนอ่ะ
ใช้ต่อ โอ้ยร้านหมูกระทะสมควรมีนะครับ
ต่อไปต่อไปจะไม่มีอ่าน้ำยาทำความสะอาดพื้นห้องน้ำน้ำยาดับกลิ่นห้องน้ำลูกเหม็นก็จะไม่มีเราจะใช้ตัวนี้หมดเลยครับเพราะมันเป็นอันตราย
ไม่อย่างน่ะเหม็นแล้วน่ะลองดูครับ
นี่นี่นะครับเดี๋ยวผมจะ คิดว่าตัวเองเหม็นแน่นอน
น้ำเหม็นคาวเลย
หมายถึงน้ำเปล่าครับแล้วก็เอาผ้าเหม็นๆมา
ไม่อันนี้ทราบไปเลย
เอาน้ำเอาน้ำสะอาดครับ
อ๋อน้ำข้าว
ผมผม
ให้เดี๋ยวฉีดให้ผมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาอยากโชว์เขาจะ
ผมเริ่มเหม็นตัวเองแล้ว
ไม่ครับพอเข้าใจอยู่
อ่า
ผมผมเริ่มตัวเหม็นตัวเองแล้วแล้วก็ใส่น้ำเปล่านี่ครับ
ล้างเลยครับ นี่ครับ แค่นี้แล้วก็ฉีดครับ
นี่ครับ
เหมาะเหมาะสำหรับฝังหมามากเลยครับ
ใส่น้ำสะอาดมาครับ
เฮ้ยปราบเต่าได้เลยกลิ่นนี้
ได้
โอ้ยใช้ปราบเต่าได้
อ่าโอเค อันนี้เดี๋ยวผมฉีดอันนี้ลองดมดูก่อนนะครับว่าตัว
เหม็นไม่ต้องแล้วเหม็นแล้ว
นะครับ
อ๋อ
ครับแค่นี้ครับลองลองดมดูเสื้ออีกรอบหนึ่งก็ได้พี่
มาอ๋อตอนนี้ยังไม่ช่วยได้นะครับ นี่นะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อันดมดมเลยครับไม่มีกลิ่นครับ
ไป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 ฉีดไปฉีดดิไปฉีดหน่อยดิไป
ขออนุญาต
ในได้ฉีดอยู่ข้างไอ้ตีดิตี
ก็ อ่าขออนุญาตดมดมดมเสื้อก่อนนะครับดมลองดมเสื้อดู
ใช่ครับ
มีกลิ่นไหมครับ
เอาน้ำแล้วเอาน้ำจุลินทรีย์ผสม
อ่ามีกลิ่นหมูนะครับขออนุญาตขออนุญาตฉีดนะครับขออนุญาต
ใช่ครับก็เอาน้ำ แล้วก็เอาผ้าที่ผมกับมือก็ ถูไปขึ้นมาก็ไม่เหม็น
ขออนุญาตนะครับ
จะเอามาทำไม
พี่ลองพี่ลองดมจุดที่พี่ดมตรงนี้ อ่าคือมันเร็วมันเร็วมากครับอย่างอย่างนี้อันนี้ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
นี่นะครับ
นะลองแล้วผมลองกระบอกมาที่บ้านก่อนเลยก่อนที่จะมา
ฟังได้ครับ นี่พี่ ขออนุญาตนะครับอีกรอบหนึงอันนี้เป็นฝอย นะฮะอ่าพี่ลองดมดูครับให้พี่ผู้ชายดมก็ได้ครับ
อ่าหน้าเนี่ยนะครับผม
พี่ผม
ก็อ่าแนะนำซื้อซื้อซื้อผลิตภัณฑ์นี้ตอนนี้ ทางทางเว็บทางเพจก่อน
โอเคต้อง
เพจอะไร
ต้องเรียนอย่างนี้ครับหา
อ่าเอาไม้ถือใส่ไม้หน่อย
พี่โก้ได้ครับ
สองตัวเลยสองตัวเลย ติดต่อได้ที่ไหน
ครับสวัสดีครับอ่ากำลังจะบอกว่า search หาได้เลยนะครับพี่โก้ Beyond สามสองนะครับ
ครับ
search เลยจะขึ้นชื่อเลยนะครับว่าเพจติดตามแล้วก็สามารถเข้าไปซื้อได้ส่วนทางด้านนี้ก็ต้องฝากไปดู
ค่าส่งเท่าไหร่ค่าส่งอันเท่าไหร่
ค่าส่งห้าสิบบาทเหมาๆครับผม
เหมาเหมาไป
ใช่ครับผม และถ้าที่นี้ซื้อได้ที่ไหนครับพี่
เอ่อถ้าอยากจะซื้อติดต่อที่ผมก็ร้านกันตเมฆสุพรรณนะครับ
ครับ
ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ สอง เก้า เก้า เก้า
ครับผม แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ได้ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูนี่กันครับพี่ความมหัศจรรย์ของมันขออนุญาตนะ